เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Evolve นะครับ วิดีโอนี้ถือว่าเป็นตอนรวมมิตรนะฮะเพราะว่าผมตัดต่อเอาวิดีโอ สาม ตอนเข้ามาไว้ด้วยกันนะครับ ในตอนแรกนี้เริ่มต้นกันอย่างรวดเร็วนิดนึง ตัดมาเป็นช่วงท้ายของแมตช์แล้วนะฮะแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่คุณมุกเกนนะครับเล่นเป็น monster ตัว Wraith นะครับซึ่ง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณมุกเกนที่ไม่ว่าแกจะเล่น monster ตัวอะไรนะฮะแกจะเล่น stealth เก่งมาก คือจะหาตัวยากมากตามเจอยากมากนะฮะ ทำให้ ในในวิดีโอตอนเนี้ย Wraith อยู่ stage สามแล้วแต่เพิ่งจะโดน damage ไปแค่ สอง ช่องเท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะฮะในในการจะต่อสู้ในบริเวณ relay เนี่ยแต่ยังโชคดีที่ hunter ทุกคนก็ยังไม่ได้รับบาดเจ็บครับ
คุณอ่านหนีมาทางผม
ในทีมมีคุณกุลนัทนะครับ มีคุณอั๋นแล้วก็มีคุณตินะครับรันธนิตคุณอั๋นอันอันโทนี่นะครับ แล้วก็ตัวผมนะเล่นเป็นแจ็คนะฮะจะสังเกตว่าผมไม่เขวี้ยงโดมทันทีที่ monster เข้าปะทะนะครับ รอจน armor ของ monster หมด แล้วค่อยเขวี้ยงโดมเพื่อกันเขาหนีนะครับ
โอ้ยเชี่ยล่วง
แต่ว่าหลังจากที่ผมเขวี้ยงโดมได้ไม่นานก็ ตายฮะร่วงโดน down ไป เมื่อ down เนี่ย แล้วยังมี medic คอย heal ให้เนี่ยนะครับ ทีม hunter คนอื่นก็คือยังมีหน้าที่ในการทำ
โอ้โหคุณครูนัทโคตรผิวอ่ะ
damage ให้ได้มากที่สุด จะเห็นว่าตัว Wraith คุณมุเกนได้โดน damage ไปอีกหนึ่งช่องแล้ว แล้วกำลังจะกินเข้ามาในช่องที่สี่นะฮะ แต่มี hunter down ไปอีกคนครับ เหลือคุณอันคุณอันยังทุบอยู่อ่ะมีคนมาชุบผมลุกขึ้นมาผม ปักตัว เอ่อสแกนเนอร์ของ แจ็คเข้าไปแต่ว่าถูกทำลายไปซะก่อนนะครับมันถูกทำลายได้นะฮะหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวรัศมีวงกลมนั้นทำ damage ให้กับตัว monster ซึ่งค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ตอนนี้เหลือ support medic ตายไปแล้ว แล้วก็ Assault แล้วก็ตัว Trapper นะครับสามคน คุณมุเกนเสียหายไปครึ่งนึง นี่เป็นแมตช์ที่สูสีมากนะฮะคุณมุเกนพยายามที่จะหลบ ร่าง decoy เอ่อไล่ decoy ออกมานะ แต่ยังไม่ได้ทำ damage ใส่ใคร ร่าง decoy แตกไปก็ Warp Blast เข้ามาจะทำลายตัว shield ทำลายสำเร็จไปแล้ว Abduct ผมโดนด้วยครับ ผมนี่บาดเจ็บหนักกว่าใครเพื่อนแล้วนะฮะ มี strike อยู่ด้วยติดอยู่หนึ่ง ปักลงไปอีกที Satellite ตามทำ damage
อย่าลืมโดนนะครับ
เล็กน้อยปืนแจ็คไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ดีที่ยิงได้เรื่อยและ reload ได้เร็ว สองคนสองคนนั้นคุณอั๋นกับคุณติทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ หลบอยู่ในตัวระเบิดกับระเบิดที่มาคอฟนะครับ ตัว Assault วางเอาไว้นะฮะทำให้คุณมุเกนแกไม่กล้าเข้าไปเพราะจะโดน damage เยอะนี่มาชุบผมผมโดนสอง strike แล้วนะฮะ แต่สำหรับ Trapper ในช่วงท้ายเกมแบบนี้ถือว่าไม่เสียหายเท่าไหร่ จะเห็นว่ามีกับระเบิดวางอยู่เต็มไปหมดนะฮะนี่คือ
เขาหนีไปกินแล้วล่ะ
สูตรของการเล่นมาคอฟเลยคือวางกับระเบิดเอาไว้นะฮะเป็นจุดปลอดภัยสำหรับให้เพื่อนนะครับ ได้เข้าไปหลบนะฮะ เนี่ยครับมีการวางตัวโดรนเอาไว้ในสถานที่ที่โจมตียากอีก สี่สิบห้า วินาที Medic ของเราจะกลับมา และ monster เหลือเวลาเข้าจัดการพวกเราอีกแค่หนึ่งนาทีสี่สิบวิอย่างที่จะได้เห็นอยู่ด้านซ้ายมือบนช่วงเวลาเพียงแป๊บเดียวครับคุณมุเกนกินจนได้ armor กลับมาเกือบเต็มแล้วแล้วบุกเข้าโจมตีพวกผมแล้ว ผมพยายามดันแกไว้นะฮะดันไม่ให้แกพุ่งเข้าหาเป้าหมายซึ่งค่อนข้างได้ผลดีเหมือนกัน โดนกินระเบิดไปสองลูกฮะผมพยายามส่งเสียงบอกให้คุณติวางกับระเบิดเพิ่มเติมตลอดเวลาเพราะมันจำเป็นมากสำหรับการที่จะหลบหนีเอามีคน down ไปแล้ว คนที่ down คือ คือแอสซอลครับคุณติครับรัฐนิตครับโอ้แล้วตอนนี้ผมโดนคุณมุเกนโฟกัสเลือดเลยแค่เศษเสี้ยวจะอยู่รอดหรือไม่ยังดีมี jetpack บินหนีออกมาได้ แต่น่าจะอยู่ได้ไม่นาน น่าอยู่ได้ไม่นานมาแล้ว Abduct ไม่ถึงนะโดนผมยันเอาไว้นะฮะ กลับมาแล้วนะฮะแอสซอลกลับมาแล้ว อ๋อแล้วผมตายไปครับเหลือ
เฮ้ยสองคนเอาชนะได้
Hunter อยู่อีกแค่สามคน คือ Assault Medic แล้วก็ Support นะฮะ
สองคนชนะได้
ต้องต่อสู้กับ Wraith ซึ่งก็ใกล้แล้วเหมือนกันนะฮะจวนเจียนแล้วนะครับ นี้ติดตาม Assault Assault จะ อันนี้อ่าคุณกูนัทกลับมาแล้วนะ Medic เพิ่งจะกลับมาฮะ เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีสามสิบเจ็ด
มี medic แล้ว ไม่ง่ายไม่ง่าย
มีหนึ่ง strike เนี่ยสำหรับ Assault ถือว่าไม่เสียหายมากเท่าไหร่นะครับ
ข้างหน้าคุณติเมื่อกี้ ข้าง
แต่สำหรับ Medic นี่
เอ่อข้างหลังโดนอ่ะ
น่าเป็นห่วงฮะเพราะจะทำให้ตายง่ายขึ้นค่อนข้างมาก อันนี้คุณมูเกนเตรียมจะเข้ามาแล้ว Wraith เตรียมจะเข้ามาแล้วนะครับ ดูเชิงกันอยู่รอบนอกอีกหนึ่งนาทีห้าสิบวิ
ยิงไว้ครับยิงไว้ อย่าให้เขาบิน
ผมจะโดดกลับลงมาถ้า monster ยังไม่ตายไปเสียก่อนหรือเกมยังไม่จบเวลาไปเสียก่อนนะนี่ครับโดนเข้าไปชุดใหญ่ฮะกับระเบิด
สวย
armor ที่กินมาเสียเปล่าเข้าเลือดแล้ว damage เข้าเลือดแล้วแล้วก็ Wraith ตามครับ
Jetpack คุณกูนะครับคุณหนัน
ตาม Medic ทันทีรู้งานจริงๆนี่ครับนักเล่นถือว่าคุณมุเกนกับคุณกูนัทนี่ถือว่าโปรที่สุดของ ประเทศไทยแล้วนะฮะสำหรับสายเพซีนะไม่ที่สุดก็เกือบที่สุดแล้วครับ อยู่อันดับต้นๆแล้วครับ นี่โดนนะแลกไปชุดใหญ่ครับ Wraith เจ็บหนักเพราะกับระเบิดแล้วก็โดน เฮือกสุดท้ายทุกคนเอาชนะเอาเก็บได้ไหมเก็บจนได้ครับเรียบร้อยฮะสำหรับแมตช์แรกก็จบลงไปนะฮะ
โอ้โหชนะเว้ย
โอ้โหมุกคุณมุกเกนนี่เวลาเล่น monster เอาชนะ ยากมากจริงๆนะครับ
สุดยอดไปเลย
เอาชนะแกได้ทีนี่ โมได้ไปหลายวันนะฮะ <laughs> ชนะหนึ่งแพ้ประมาณสิบเดี๋ยวเรามาดูเกมที่สองกันต่อไปเลยนี่ดูสถิติของผม เล็กน้อยว่าจบแมตช์ทำอะไรเป็นประโยชน์กับทีมไปบ้างนะครับ Mastery ผมยังไม่ Elite นะฮะตัว damage เก้าร้อยตัวแจ็คนี่ผมยังไม่ Elite กันไว้กันไว้ยี่สิบวิ โอเค เตรียมเข้าสู่เกมที่สองครับ เกมที่สองก็เริ่มต้นมาต้นเกมเหมือนกันครับ เปลี่ยนเล่นเป็นคนละวันนะครับ วิดีโอนี้จะเป็น ทีม Hunter ตัวใหม่ ผมเล่นเป็น monster เล่นเป็นคลักเคนสีชมพูนะฮะ ทีม Hunter จะมีคุณกุณนัทมี น้องพีชนะครับ มีคุณติ แล้วก็มีดันเต้นะฮะ คืออันนี้เรา ด้วยความที่ว่า Evolve เนี่ยใกล้จะมี monster ตัวที่ห้าออกมา ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ พยายามจะมาซ้อมมือต้อนรับ monster ตัวใหม่นะฮะ อันนี้ผมยังอยู่ใน stage ที่หนึ่งแต่เมื่อจากที่เห็นสังเกตได้สักครู่ผมยังไม่ Evolve นะฮะ แล้วก็ทำอ่า damage เขาเรียกว่าอะไร down ตัว Trapper ไปได้หนึ่งครั้งนะ คุณกูนัทเป็น Trapper ผมรอดูเชิงอยู่ว่า Hunter อยู่ตรงไหนแล้วจะหาผมเจอหรือเปล่า Satellite สแกนหาผมแต่ไม่ถึงผมฮะแปลแล้วผมดมอยู่หลายรอบนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะยังไม่อยู่ในระยะการดมแปลว่า Hunter อยู่ค่อนข้างไกล อยู่ค่อนข้างไกลแบบนี้ผมเลยตัดสินใจ Evolve ครับ ซึ่งไม่ดีนะฮะ อันนี้เป็นถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับ เพราะว่า เขาไม่น่าจะอยู่ไกลมากพอที่ผมจะ Evolve ได้จริงๆ ต้องรออีกสักนิดนะฮะ แต่ผมมาด้วย Build After Shock สาม Lightning สอง และ Banshee Mine หนึ่งนะฮะ เนี่ยครับ พอเขาเห็นผม Evolve ได้ยินเสียงมาถึงเลยและดมทันที เห็นคุณกูนัทคนเดียวเห็น Trapper คนเดียวที่มี Strike ตอนนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ ยังไม่มี armor เลยนะครับ พยายามจะกินโอ้นี่โดน damage จาก Satellite เห็นว่าเยอะมากครับ หมดไปแล้วหนึ่งหลอดนะฮะ พยายามหาของกินอยู่ มีเกราะแม้แต่เล็กน้อยก็ถือว่าช่วยได้มากนะครับสำหรับตอนนี้ เอาละใครอยู่โดดเดี่ยว ใครอยู่คนเดียว ใครอยู่ไกลที่สุด มองหาเป้าหมาย ดมหาเป้าหมาย ตัวซ้ายครับ คุณกูนัทครับ Trapper อยู่โดดเดี่ยวคนเดียวไม่มีคนคอยช่วย Lightning Strike ลูกนี้ไปพลาด จะ After Shock ซ้ำก็โดนยันเอาไว้ครับ เข้าไม่ถึง Hunter ที่อ้อมมาด้านข้างมาแล้ว Assault กับ Support ครับ ถือว่าเป็นหัวหอกในการบุกนะฮะ Support ที่มีฝีมือนี่ทำ damage ได้น้องๆ Assault นะฮะ ผมพยายามจะเก็บคุณกูนัทต่อนะฮะ เพราะว่าเป็นคนเดียวในทีมที่มี Strike และน่าจะ down ง่ายที่สุดแต่ก็ไม่ได้ฮะ ยังไม่ได้เพราะว่า คุณกูนัทส่วนตัวก็ค่อนข้างจะพลิ้วอยู่แล้วนะฮะ น้องพีทก็ทำหน้าที่ support ซันนี่ได้อย่างดีฮะ มี jetpack ตลอดเวลาและ ขาดไม่ได้เลยน้องดันเต้นี่เป็นถือว่าเป็น medic ที่ heal โหดมากๆคนนึงนะฮะ โดยเฉพาะเมื่อเล่นเป็นวาวนะฮะ เนี่ยครับจะฮิวจนแบบ แทบจะแบบ damage ที่ผมทำไปทั้งหมดนี่แทบจะเสียไปเปล่าไปเลยนี่โดนยันเอาไว้แต่ down ได้สำเร็จฮะ เลยหนีแล้วครับ damage ยังไม่เข้าเลือดของผมนะ อยู่แค่ armor เท่านั้น ถือว่าประสบความสำเร็จในการปะทะครั้งนี้ครับทำ down ให้กับตัว Trapper ได้อีกครั้ง ตอนนี้อย่างแรกที่ผมต้องทำคือต้องหาของกินแล้วครับ เพื่อเอา armor กลับมา ตรงนี้จะได้หรือไม่ของกินสองตัวสี่คำ เรียบร้อยน่าจะยังตามผมมาไม่ทันนะ โอ้นี่กดพลาดกดแล้วมันเป็น bug bug นะฮะศพ monster ลอยได้ หาหาของกินต่อไป armor ใกล้เต็มแล้วนะฮะใกล้จะกลับไปปะทะกับเขาได้นะฮะ คือผมจะมั่นใจที่สุด monster นะมั่นใจที่สุดก็เมื่อ armor เต็มครับพอ armor เต็มปุ๊บก็พร้อมจะท้าตีท้าต่อยพร้อมมีเรื่องกับ hunter ได้ ทีนี้ ประโยชน์ของการต่อสู้กับ hunter ใน stage ที่สองเนี่ยคือ monster สามารถที่จะล่อ hunter ให้มาอยู่ในบริเวณที่ monster ต้องการได้เพื่อที่จะให้โดมในตำแหน่งที่ไม่ดีนะฮะอย่างเช่น สิ่งที่ผมกำลังจะทำในตอนนี้ก็คือผมเห็นว่ามี Tyrant อยู่หนึ่งตัวก็คือจระเข้อยู่ในน้ำนะฮะบริเวณนี้ถือว่าเป็นบริเวณที่อันตรายของ hunter เพราะมีทั้งหน้าผาแล้วก็มี Tyrant อยู่ในน้ำซึ่งถ้าเขามาโดมผมตรงนี้ผมจะได้เปรียบแต่ปรากฏว่าเขาอ้อมมาด้านหลังครับผมนึกว่าเขาอยู่ด้านหน้าแต่เขาอ้อมมาด้านหลังแต่กำลังจะติดกับผมแล้ว กำลังจะติดกับผมแล้วผมไม่ไม่ต้องการจะหนีไปไกลนะฮะล่อให้เขาโดมตรงนี้ อยู่ที่เขาจะ ติดกับผมหรือเปล่านี่ผม Lightning Strike โดนไปแต่ Medic ก็ฮิวตัวเองกลับมาฮะครั้งเดียวเลือดเต็มเลยนะฮะ โดมแล้วครับโดมในบริเวณนี้จริงๆ Lightning Strike ลูกนี้ไม่โดนคุณกูนัทแกพริ้วจริงๆครับแต่ใช้ Jetpack หมดก็ต้องโดน After Shock ซ้ำแบบนี้ครับ โดน After Shock ซ้ำแต่ฮิวแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะเลือดกลับมาไม่เต็มก็เกือบเต็มยังไม่มีใครตกไปในบ่อจระเข้นะครับ Lightning Strike ลูกนี้เกือบโดนแต่ไม่โดน After Shock อีกทีโดนไหมโดนครับและตายเลยจะต้องกินนะฮะเพื่อเอา armor กลับมาแต่ Assault ไล่บี้กดดันครับ ไล่บี้กดดันผมก็เลยหนีออกมาเสียก่อนนะฮะ จุดนี้เป็นหน้าผาหน้าผาอย่างน้อยๆมีประโยชน์ที่สุดสำหรับเอ่อ monster ก็คือมันช่วย เขาเรียกว่าอะไรเผาเอ่อตัว jetpack ของ hunter ได้ค่อนข้างดีนะ hunter ที่ตก ตกลงไปด้านล่างนะฮะก็ต้องรีบปีนกลับขึ้นมาซึ่งจะเปลืองซึ่ง นี่เลยครับเหตุการณ์แบบนี้เลยหลังจากที่ น้องพีนะครับปีนขึ้นมาผม After Shock ซ้ำแกไม่มีเอ่อตัว jetpack ที่จะหนีแล้วนะฮะ โอ้ผมไม่ได้ใช้จระเข้ในโดมนี้ให้เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่นะฮะ Lightning Strike ไปลูกนี้ไม่โดนอะไร After Shock ใส่คุณติโดนไปครึ่งหนึ่งโอ้ Medic กลับมาเลือดเต็มอีกแล้วฮะฮิวเก่งมากครับ Medic heal เก่งจริงครับเหนียวมาก เนี่ยครับกำลังจัด Lightning Strike Medic ก็โดน Jetpack Booster ของซันนี่หนีพาหนีอีกแล้วฮะ โอ้โหนี่เป็น อย่างกับวัยรุ่นนะฮะใจแตกนะฮะพาสาวหนีนะฮะแต่โดมหมดแล้วแล้ว ผมดูถ้าตรงนี้ต่อสู้ไปจะไม่เกิดประโยชน์แม้จะเหลือ armor เล็กน้อยก็หลบไปก่อนครับหลบหาของกินอีกสี่สิบวิตัว Hunter คนที่ตายจะกลับมานะฮะ คุณกูน่าจะกลับมาตัว Trapper โอเค บริเวณนี้ปกติจะมีสล็อตอยู่ตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่มี ไล Aftershock ลงมาโดนสองคน โดนแต่ว่า support Cloak หนีไปเลยฮะ หายตัวหนีผมก็เลยจัดการเอา Assault ก็ได้ฮะ Assault เกือบตายแต่จะตายหรือเปล่า ช็อตนี้จะโดนไหม Aftershock โดนเรียบร้อยครับ Assault down ไปแล้วเหลือแค่ support กับ Medic อีกสิบวิ อีกสิบวิ Hunter Trapper จะโดดลงมาจากเครื่องครับ อันนี้ผมตะปบ Medic ได้ครับ และจะ down สำเร็จหรือไม่ down สำเร็จ down เรียบร้อยครับ เหลือแค่ ซันนี่คนเดียวนะ support คนเดียวที่ยังอยู่ แต่ผมต้องการตัด Medic ออกไปจากเกมครับ ตัว Trapper กำลังจะโดดลงมาแล้ว แล้ว Medic ต้องตายครับ เพื่อที่จะไม่ได้โดดลงมาพร้อมกันในรอบนี้นะฮะ เรียบร้อยครับ จัดการ Medic ได้ support ไม่สามารถไปชุบ Assault ได้เพราะมี Mammoth Bird ครับ ตัวเอ่อ Wildlife นะครับอยู่ผมช็อตลูกนี้โดนแน่นอน เพราะอยู่ในรัศมีแต่หาไม่เจอหายตัวไปนะผมเห็นรอยเท้าแดงๆ และแสงสีแดงเมื่อกี้คือ support เออไม่ใช่ฮะ Trapper กลับมาแล้วนะฮะ คุณกูนัทกลับมาแล้ว และผม Lightning Strike ไปลูกนี้โดนใครหรือเปล่าไม่โดน จะ After Shock ต้องการให้โดนคุณกูนัทแต่ดันไปโดนน้องพีทแทนครับ โดนซันนี่แทน และลูกนี้เหลือคุณกูนัทคนเดียว ยิงพลังออกไปโดนหรือเปล่าตะปบลูกนี้ไม่โดน แกยังยังยันผมอยู่ After Shock ก็ยังไม่โดนครับ โอ้โห แจ็คแสบจริงๆ และ Lightning Strike ลูกนี้ปิดเกมได้ครับ กว่าจะจับได้นะฮะ โอ้โหลำบากจริงๆนะถ้าถ้ายันของแจ็คนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ใช้จัดการ After Shock Counter ได้ดีมากฮะ แล้วก็ต่อเนื่องกันไปในเกมที่ สาม เลยนะครับ เกมที่ สาม นี่ผมได้เล่นเป็นอ่า Behemoth
อีกแล้วเหรอ
แล้วก็นี่ครับเราได้ดูตั้งแต่ตอนเริ่มต้นฉากเลือกตัวนะฮะ
มันต้องมันต้องเลือก round robin ครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอบหน้าก็ได้
ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะเล่นเป็นอะไรดี แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกเล่นเป็น Behemoth นะฮะ ลังเลอยู่กับ skill พักหนึ่งด้วยฮะ ปกติก็คือผมจะใช้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าเปลี่ยนใจว่าเป็นเอ๊ะสองหนึ่งดีกว่าก็คืออ่า Lava Bomb สอง แล้วก็ Fissure หนึ่ง แล้วก็เพิ่ม perk damage แต่ตัวสีม่วงรู้สึกจะเก่าแล้วนะอาจหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้ว ผมก็เลยไปเปลี่ยนเอา skin จันแทนใจ พระจันแทนใจมา Moonstone เป็น skin สีเหมือนแมงทับแบบเลื่อมๆแปลกดีฮะ สีสวยดีครับ นี่ครับ ชุด Hunter มีมาคอฟ โคร แฮงแล้วก็วาว เล่นกันในด่าน Broken Hill Mine นะครับ ด่านที่เปิดตัวพร้อมกับ Monster Behemoth เหมือนกัน กำลังจะเริ่มเกมแล้วนะฮะ เนี่ยครับ สีออกฟ้าฟ้าอมเขียวแปลกดีนะฮะ เริ่มต้นเกมมาหนี รีบออกหาของกินจริงๆเอ่อผมเอามาในสอง สอง skill เนี้ยเพราะว่า ในความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยเอ่อ skill Rock Wall ถ้าไม่ใส่สองแต้ม จะไม่ค่อยมีประโยชน์ครับกำแพงมันเล็กเกินไปฮะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราไปใส่มันสองแต้มเนี่ย Behemoth ในเลเวลหนึ่งถ้าถูก stage หนึ่งถ้าถูกจับได้จะ เสียศักยภาพในการต่อสู้ไปค่อนข้างมากนะฮะเพราะว่าเรามีแต่ กำแพงไว้ป้องกันตัวนะฮะก็เลยเอา skill บุกมา สอง skill ดีกว่านะอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือความคิดส่วนตัวของผมนะฮะ แต่มันก็ต้องพลิกแพลงด้วยครับอยู่ที่ว่าเจอ hunter คนไหนอย่าง hunter ทีมนี้นี่ค่อนข้างจะ หาผมเก่งนะจริงๆแล้วหรือ หาผมเก่งอะเจอผมค่อนข้างจะไวมากอันนี้ผมกินมาได้ armor เกือบครบแล้วแล้วดมเจอแล้วครับ คุณน่าจะเป็นคุณกูนัทที่เป็น trapper หรือเปล่าเห็นตัวเล็กๆไม่แน่ใจเหมือนกัน จมูกไวครับการเป็น trapper ครับอย่างอ้าวนี่ครับมาจ้าเอ๋อยู่ตรงนี้ครับคุณกูนัทต้องการจะหนี hunter ด้านด้านโน้นนะฮะแต่มาเจอตรงนี้แทนตะปบคุณกูนัทได้แก jetpack หมดพอดีต่อหน้าต่อตาแล้วผมตะปบตรงนี้โอ้โห down ลงอย่างรวดเร็วครับโชคดีมากครับสามารถ down hunter ได้หนึ่งคนอย่างรวดเร็วก็ตั้งใจว่าจะหนีอีกนะครับแต่บังเอิญไปเห็น Tyrant งับ hunter อยู่ก็เลยกะว่าเฮ้ยอย่างนี้ทางนั้นต้องเสียเวลาแน่นอนเลยหันกลับมาแล้วโชคดีครับน้องพีทตั้งใจจะกลับมาชุบคุณกูนะแต่โดนผมซุ่มโจมตีเสียก่อนแทนนะฮะ นี่แกหายตัวแต่ผมตะปบเอาไว้ได้ครับทุบผมยังไม่โดน damage เลยนะฮะอันนี้มาแล้วฮะซอลมาช่วยแล้วนะครับ อันนี้ ตบไปไม่โดนตบอีกไม่โดนอีกหาไม่เจอแล้วครับหายไปแล้วครับ support support ทั้งทั้งที่ใกล้ตายมากผมหาไม่เจอครับหาไม่เจอจริงๆ ปรากฏว่าไปเจอแกอยู่ข้างๆ medic ครับก็เลยได้ทีครับมาตรงนี้ ตบซะหนึ่งครั้งสองครั้ง skill โดนเข้าไปเกือบร่วงตบลูกนี้แฮงจะร่วงหรือเปล่า support ร่วงไปแล้วครับเหลือแค่ Assault กับ Medic ครับจะเอาอยู่หรือเปล่าโอ้โห Medic ยังพยายาม heal ให้ support ลุกขึ้นมาอีกครั้งฮะ support คนนี้คือแฮงนะฮะ ตบลูกนี้เมื่อกี้ Fissure ไม่โดนตบไปโดนแต่ลดน้อยมากแล้วพยายามจะ lava bomb ไปเพื่อกันไม่ให้เอ่อตัว hunter รวมตัวกันนะฮะ นี่แยกสามารถแยกตัว support ออกมาแล้วตะปบไปลูกนี้ down ไปอีกหนึ่งครั้ง เหลือ Medic กับ Assault เหมือนเดิม Medic บาดเจ็บนะครับใกล้ตายจะตายไหมโดนโอ้โหฮิวกลับขึ้นมาอีกแล้วผมตะปบลูกนี้พลาด Medic กำลังจะหนีหนีออกหรือเปล่าผม Fissure ไม่โดน Medic ตบลูกนี้ Medic จะ down หรือยังหนีไปอีกแล้วครับล็อกเออ Lava Bomb ครับไม่โดนอีกแล้วครับโอ้แล้วมาโดนผมกลิ้งทับตายเหลือ Assault คนเดียวโอ้ผมไปย่ำกับระเบิดของมาคอฟนะครับ Assault โอ้โหนี่เหมือนเกมไล่จับหนู Assault ก็ยังหนีได้ยังหนีพลิ้วอยู่เอาผมหาไม่เจอ Assault หายไป Assault โดดอยู่ลงมากลับลงมาจับครั้งแรกไม่โดนจับอีกครั้งหนึ่งก็ไม่โดนโดนยิงอยู่ตบด้วย Heavy Heavy Attack แล้วลูกนี้จะได้หรือไม่ skill Fissure ไปเรียบร้อยจับได้ครับ down Assault ได้สำเร็จแมตช์นี้นี่ จบเร็วกว่าที่คิดมากนะใช้เวลาแค่ประมาณสามนาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับและได้รับความบันเทิงไปบ้างไม่มากก็น้อยอย่าลืมนะฮะเรามีนัดกันนะฮะ stream Evolve เมื่อ monster ตัวที่ห้าวางจำหน่ายครับแล้วเราเจอกันวันนั้นขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ